นี่กล้องเปิดหรือยังเนี่ย อากราบสวัสดีครับ อยู่กับผมเอง AXL นะครับ วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า ผมลืมชื่อนะ ก็ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ เอามาตั้งไว้ทำไมเนี่ย ช่างมัน บาย ปลูกผักเพิ่มได้แล้ว level up ไม่ได้เล่น map นี้นานเหมือนกันนะเนี่ยผมเนี่ย อัพ ต้อง ชนะบอสเลเวล20ก่อน ว้า ผมก็จะมา อันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Skibidi Toilet ตามที่คำขอนะครับ ไม่ถึงคำขอหรอกตามที่เลือกมานะ โหมดอะไรเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวแพ้เขา อ้าวลืมดูอีกแล้ว อันนี้ผมก็จะมาถ่ายแป๊บเดียวนะ เอาเฮ้ยออนอยู่นี่ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานเกือบสุดเกือบไอ ผมเพิ่งมาทำคลิปตอนวันอาทิตย์นี่เอง เพื่อนผมก็พยายามให้ผมทำนะแต่ผมลืม ผมก็เลยมาทำตอนนี้นะ โอ้ยแหลกจัดเลย ลืมปรับ frame rate แล้วเนี่ย ชนะแล้ว ได้มาเท่าไหร่เพชร6เพชรโอ้โหแต่ก็ยังเยอะอยู่มั้ง งั้นก็ขอ จะจบคลิปดีไหมวะ งั้นซื้อฟาร์มข้าวอีกนิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยจบ เอาวันนี้ เอาเงินหมด เอาโพตรงรีวิว 5 เอาจริงดิ ที่สร้างไม่ได้แล้ว ใช้เทคนิคดีกว่า เดี๋ยวหาที่จบคลิปก่อน ตรงนี้แหละ ได้วะช่างมัน งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นอะไร บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้นะครับ บ๊ายบายนะครับ